สวัสดีครับ รักคุณสมุนไพร Channel ครับ เช้าวันนี้จะมาเก็บผัก สมุนไพรไปกินกับลาบหมูครับคุณผู้ชม นี่คือสวนผักสมุนไพร เป็นยอดมะระขี้นกนะครับ แต่เขายังยังไม่ได้ออกลูกออกหมากออกผลนะครับคุณผู้ชม ต้นยังไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ คงจะเอาแต่ยอดนะครับคุณผู้ชม สมุนไพรนะครับ เป็นผักสมุนไพรพื้นบ้าน นี่ฮะ เก็บเลย เก็บไปกินกับลาบหมูครับ มะระนี้สามารถ นำไปเป็นผักรับประทานคู่กับ เมนูลาบต่างๆนะครับ ลาบเนื้อลาบหมู ลาบเป็ดลาบไก่ น้ำพริกต่างๆได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นยอดตำลึงทองนะครับ เป็นยอดตำลึงทองอุ้ย มีแมงบินไปด้วย เมื่อกี้เป็นแมงอะไรก็ไม่รู้ นี่นี่นี่คุณผู้ชมจะจับแล้วให้ดูเดี๋ยวตามให้ดูนี่เกาะแล้วครับ เกาะแล้วครับ เกาะแล้วครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมครับ เกาะแล้วตัวเล็กๆนี่ครับตัวเล็กๆ <laughs> เป็นยอดมะระขี้นกนะครับ มะระเล็ก เก็บเอาเฉพาะยอดนะครับคุณผู้ชม เนี่ยประมาณนี้ครับ ยอดมะระขี้นก อุ้ยคุณผู้ชม มีแคนาแคป่าด้วยโอ้ยดอกแคนาแคป่า นี่ครับต้นแคแคนาครับ นี่ คุณผู้ชม ต้นแคนานะครับ แต่ลูกคงจะหมดฤดูกาลไปแล้วล่ะครับ ในส่วนของดอกแคนาคงจะ ถึงช่วงที่เขาวายแล้วครับ หรือว่าหมดฤดูกาลออกดอกนะครับ จะเป็น หมากผลแทนแล้วนะครับ หมากผลจะสีเขียว ยาวประมาณหนึ่งศอกนะครับศอกกว่าๆเกือบเมตรแล้วครับคุณผู้ชม เขียวมันงูนะครับ <laughs> นั่นคือ นั่นคือ ผลของ ต้นแคนาหรือว่าแคป่านะครับ นี่ครับดอกเขา นี่ ร่วงหล่นลงมาประมาณสองสามดอกครับ ลงไปเลย เป็นผักหมด เป็นผักสมุนไพรหมดนี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เก็บผักธรรมชาตินี่ดอกหนึ่งอยู่ในป่า เข้าป่าเก็บผัก นี่เป็นยอดตำลึงทอง หรือว่ากระทกลกนะครับตำลึงทองหรือว่ากระทกลก เก็บเลยครับ เก็บเลย สมุนไพรชั้นดี ผักพื้นบ้านนะครับ ผักปลอดสารพิษ นี่ครับเห็นไหมครับ เก็บใส่เลย เราไม่ต้องเก็บเยอะหรอกนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเก็บเยอะเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยวกินไม่หมดก็เสียของเปล่า เสียของเฉยๆนะครับ ยอดนี้อ่อนมากเลยครับคุณผู้ชม มะระขี้นก เป็นพืชผักพื้นบ้านนะครับ ผักสมุนไพรพื้นบ้านโอ้โหดูสิครับคุณผู้ชม ดูสิครับโอ้โหยอด เอาละครับคุณผู้ชม เก็บเพียงแค่นี้ก็พอกินไม่หมดนะครับ รสชาติมันแล้วก็ขมๆนะครับ หวานเป็นลมขมเป็นยา <laughs> ดูครับคุณผู้ชมยอด อุ้ยเลื้อยไปตาม พุ่มหญ้า ประมาณนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมเก็บไม่ไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ กินไม่หมดครับกินกินไม่หมด ให้เขา แพร่ พันธุ์แล้วก็เจริญพันธุ์ไปต่อ นี่ดอกจะเป็นลักษณะนี้ครับ ดอกเหลืองๆนะครับดอกเหลืองๆมะระขี้นกครับ แค่นี้พอแล้วครับคุณผู้ชม กินสามสี่ยอดก็อิ่มแล้ว รวมถึงดอกแครด้วย เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ สวัสดีครับ